เอาสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนเลยวันนี้กระผมอาจารย์โรจน์นะครับได้นำพระสวยๆนะครับมาฝากกันนะครับอันนี้เป็นพระสมเด็จนะฮะสมเด็จงานผูกพัทธสีมานะครับรอพระรูปสมเด็จพระพุทธจารย์โตนะครับแล้วก็และสร้างนะครับพระพิมพ์นะครับเป็นพระผงนะฮะ ของเป็นสมเด็จนะฮะนะครับวัดใหม่อมตรสนะครับบางขุนพรหมพระนครนะครับในวันที่สี่ถึงวันที่สิบมกราคมในปีศูนย์เก้าครับนะฮะ นะอันนี้อาจารย์ก็เดี๋ยวมาให้ดูนะครับคือ เนี่ยเป็นของที่เขาเรียกว่าหลายคนก็อยากจะ เป็นเจ้าเข้าเจ้าของนะครับเพราะว่าเพราะเราไม่สามารถที่จะเขาเรียกอะไรครับไปบูชาบางขุนพรหมรุ่นแรกๆได้นะฮะรุ่นนี้ก็เป็นรุ่นที่น่าจับตาที่สุดนะครับเพราะว่าเป็นพระที่สวยงามมากทีเดียวนะครับ พระอันนี้นะครับทุกคนครับนี่นะครับผมยังไม่อยากจะหยิบมามากเท่าไหร่นะครับเพราะว่ามันเกิดการกระเทาะนะครับแล้วก็ โดนกันบ่อยก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับเนี่ยบินไปบางองค์ก็บินไปเลยนะฮะที่อาจารย์จับมานะครับเนาะทีนี้อันนี้จะพูดให้ฟังนะครับว่าอืมเนี่ยครับก็ พิมพ์ต่างๆนะฮะมีหลากหลายพิมพ์ทีเดียวนะครับพิมพ์ ที่เราเห็นนะฮะแต่ส่วนองค์องค์นี้แยกนะฮะองค์องค์ที่เป็นพระนอนนี่แยกนะครับจริงๆในนี้มันมีแค่สิบเอ็ด สิบเอ็ด สิบเอ็ดองค์นะฮะแต่องค์นี้แยกมาต่างหากนะครับเนาะนี่ครับก็มีจันลอยด้วยนะครับเนาะนี่อ่ะทุกคนครับนี่นะฮะวันนี้ก็เลยจะมาส่องให้พระรุ่นนี้นะครับในปีในการสร้างนะครับจะมีมวลสารพระเก่านะครับของบางขุนพรหมเก่าเนี่ยเอามาตำนะฮะเอามาตำรวมด้วยนะครับแล้วบดนะฮะบดรวมนะครับแล้วก็หลังจากนั้นนะครับเรียกว่ามีผสมนะครับส่วนผสมก็จะมีน้ำมันตังอิ้วนะครับน้ำมันตังอิ้วแล้วก็น้ำผึ้งบ้างกล้วยสุกบ้างสมัยก่อนน้ำอ้อยผสมด้วยนะครับมีด้วยนะฮะแล้วก็ ทีนี้อันสำคัญที่สุดคือนะครับจะมีผงปูนเปลือกหอยนะครับปูนนะฮะแล้วก็ปูนเปลือกหอยและที่สำคัญที่สุดคือจะมีพระผงของบางขุนพรหมรุ่นเก่าเอามาบดด้วยนะครับผมจะไม่ส่องทุกองค์นะครับเพราะว่านะครับเพราะว่าโดนแล้วมันกระทบกันนะครับนะผมพยายามจะจับให้เบาที่สุดนะครับนี่ครับผมจะลองส่ององค์นี้ให้ดูสักองค์นะครับนี่นะฮะ นี่ครับดูความเก่านะครับของพระนะฮะแล้วก็นี่ฮะความงดงามสวยงามของเนื้อนะฮะและผิวนะครับนี่นะฮะ อันนี้จะค่อนข้างเปราะบางเพราะว่าใส่น้ำมันตังอิ้วน้อยนะครับจึงไม่ค่อยเหนียวติดเท่าไหร่นะครับนั่นนี่นะฮะด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้นะครับนะฮะที่สำคัญนะครับคือเราเราพระนี้จะดูง่ายครับจะมีเม็ดเนี่ยเก่าๆนะฮะจะเป็นหยาบๆนะฮะจะเป็นหยาบๆอยู่นะครับเม็ดหยาบๆติดอยู่นะฮะอันนี้ก็คือเป็นผงนะครับของพระนะครับที่เขาเรียกว่า อันเก่านะฮะผงเก่านะฮะของบางขุนพรหมนะครับอยู่ด้วยนะครับฉะนั้นนี่นะฮะจึงมีนะฮะมวลสารอันนี้จะดูง่ายนะครับเห็นชัดๆง่ายๆนะครับนี่นะฮะทุกคนครับนี่ คือผมเคยเจออยู่นะฮะแต่จะเป็นเนื้อที่เขาทำนะฮะกล่องเกลึงทำมาสวยเลยนะครับแต่ว่ามวลสารที่เนื้อเนี่ยจะเขาเรียกว่าอะไร มันละเอียดนะฮะเป็นละเอียดเป็นผงเป็นผงเฉยๆอย่างเงี้ยครับนะฮะก็เลยดูแล้วไม่ไม่ไม่ค่อยสวยงามนะครับทีนี้มาดูนะฮะเดี๋ยวผมจะลองดูสักองค์หนึ่งนะครับที่อันนี้ก็กระทอไปนิดนึงนะครับนะเพราะว่าได้มาแล้วก็เดี๋ยวพยายามจะแยกกล่องออกนะครับนะฮะก็เลยมาให้ท่านได้ชมได้ชมกันก่อนครับเนี่ยอย่างองค์นี้ดูเนื้อนะฮะเนี่ยฮะดูมวลสารนะครับดูความแห้งดูความเก่านะฮะของของพระนะฮะอันนี้ก็ถ้าเป็นเนื้อที่เนียนละเอียดเนี่ยอันนี้คือไม่ใช่เลยนะครับเนี่ยตอนตัดเนี่ยนี่รอยตัดนะฮะดูนะฮะรอยตัดนะครับถ้าเนียนละเอียดเนี่ยไม่ใช่นะฮะเป็นเขาเรียกว่าเนี่ยครับด้านหลังจะมีรอยหยาบๆนะครับหรือบางบางองค์ก็ไม่มีนะฮะแต่ว่าส่วนมากจะมีเม็ดเนี่ยผงมวลสารติดอยู่นะฮะเป็นผงมวลสารติดอยู่นะครับแล้วก็ตัวที่ตราปั๊มเนี่ยบางทีก็ติดบ้างไม่ติดบ้างนะครับเพราะมันการเวลานะครับเนาะเนี่ยฮะการเวลามันมันผ่านไปนะครับนี่นะฮะ ก็เลยมาส่องให้ดูนะครับนี่คือนะครับเขาเรียกว่าสมเด็จบางขุนพรหมนะครับปีศูนย์เก้านะครับทุกคนครับเป็นปีศูนย์เก้านะเนี่ยครับเราให้ดูกันนะครับเนี่ยปีศูนย์เก้าเอ่อเรียกว่าเนื้อเนี่ยของท่านเนี่ยนะครับจะมีความนะครับงดงามสวยงามมากนะครับฉะนั้นใครที่เรานะครับไม่มีนะฮะที่จะสามารถไปซื้อนะครับหรือเช่าบูชานะครับในราคาที่สูงๆได้นะครับอย่างรุ่นแรกๆฮะเราก็ใช้รุ่นนี้เลยนะครับเป็นพุทธคุณเหมือนกันเลยนะฮะดูนะครับเดี๋ยวผมส่องให้ดูนะเนี่ยครับดูฮะเนี่ย ทุกคนดูนะเนี่ยครับ นี่ฮะ ความสวยงามอ่ะสวยงามจริงๆนะครับเนื้อเนี่ยฮะมวลสารเนี่ยนะครับสุดยอดเลยนะครับซึ่งเอ่อซึ่งผมเห็นแล้วก็รู้สึกว่าตื่นตาตื่นใจเลยทีเดียวนะครับนี่ขอบข้างนะครับดูขอบข้างนะฮะการตัดนะฮะตัดนะฮะเนี่ยครับแล้วก็จะมีเนี่ยฮะเห็นชัดๆบางองค์เห็นชัดมากนะฮะเป็นเอ่อเรียกว่าผงเอ่อผ้าเก่านะครับผ้าเก่าแล้วมามาตำนะฮะใช้ตำนะฮะแล้วผสมเข้าไปนะครับเนี่ยครับนี่นะฮะหลายคนก็ได้นะครับบางทีเราไปจับหลายสิบล้านเราสู้ไม่ไหวฮะบางองค์ก็ไปถึงร้อยสองร้อยล้านไปแล้วนะครับเป็นสมัยเก่าๆนะครับแต่อันเนี้ยเรายังสามารถจับต้องได้นะครับเนี่ยฮะเป็นเขาเรียกว่าบางขุนพรหมนะครับในปีนะฮะศูนย์เก้านะครับทุกคนครับอ่ะผมเอามาให้ชมกันนะครับทุกคนครับ พระเนี่ยที่สำคัญที่สุดนะครับที่ มามาให้ให้ดูเนี่ยฮะก็คือว่าเนี่ยครับอย่างองค์นี้เดี๋ยวผมจะส่องให้ดูนะครับองค์นี้ก็เหมือนกันเนี่ยดูมีคราบนะฮะคราบขาวนี่ขึ้นมานะครับแล้วก็จะมีคราบของ มวลสารเก่าเป็นส่วนมากจะเป็นเนื้อผงนะฮะจะเป็นผงว่านต่างๆบ้างนะครับแล้วก็เป็น เกสรดอกไม้บ้างอย่างเงี้ยครับเป็นผงพุทธคุณนะครับเขาเรียกผงพุทธคุณเนาะเนี่ยครับนะฮะนี่ผงพุทธคุณนะฮะนี่ฮะ อันนี้ก็จะติดชัดหน่อยนึงนะครับนะฮะอันนี้ก็ติดชัดบางอันก็ติดไม่ชัดนะครับอันนี้จะติดชัดนะฮะปั๊มนะตาปั๊มเนี่ยนะฮะเนี่ยครับก็เลยมาดูอันชุดนี้นะฮะจริงๆแล้วเนี่ยตอนที่เขาให้เปิดให้บูชานะครับอันนี้จะมีแค่นะฮะจะมีแค่ พูดง่ายว่าสิบเอ็ด สิบเอ็ดพิมพ์นะครับแต่พิมพ์นี้ไม่ใช่นะฮะพิมพ์นี้ต้องบูชาต่างหากนะครับแยกออกมานะครับแยกออกมานะฮะนี่ครับเออนะครับทุกคนครับเอาแล้วนะครับทุกคนครับผมชื่ออาจารย์โรจน์นะครับทีนี้นะครับอันนี้ผมก็เลยมาให้ดูนะครับแต่ว่าจะไม่ชี้ตำนงตำหนิอะไรผมจะไม่ได้ชี้นะครับแต่ให้ดูเฉยๆว่ามวลสารนะครับแล้วก็ผงของเขานั้นนะครับเป็นอย่างไรเฉยๆนะฮะมาส่องให้ดูนะครับว่าเนี่ยบางคนอาจจะได้ดูและจำได้นะครับว่าเนี่ย ผงเนี่ยฮะผิวเนื้อนะฮะเป็นอย่างไรนะครับนะเนี่ยให้ดูกันครับเนี่ยชัดๆเลยนะครับเนาะอ่านะครับทุกคนครับนะอ่านี่ครับ นี่ด้านข้างขอบข้างก็จะเป็นแบบนี้นะครับจะหยาบๆนะฮะจะตัดหยาบๆนะครับนี่ครับแต่ถ้าองค์พระเนี่ยถ้าเนียนๆนะฮะถ้าเนียนๆเนี่ยคือ ไม่ใช่เลยนะครับเพราะว่าส่วนผสมมันจะมีเรียกว่ามวลสารเก่านะฮะอยู่ด้วยนะครับฉะนั้นถ้าถ้าด้านหลังเอ่อถ้าผิวถ้าเนียนๆนะคือไม่ใช่แล้วนะครับเนาะทุกคนครับไปแล้วครับจากกระผมอาจารย์โรจน์นะอย่าลืมนะครับว่านะครับสมเด็จเนี่ยฮะทุกรุ่นไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนถ้าใครได้บูชาก็ถือว่าโชคดีทีเดียวรุ่นนี้ฮะการปลุกเสกนะครูบาอาจารย์ท่านมาปลุกเสกมาเยอะเลยนะครับมาเยอะเลยนะครับเช่นตัวยกตัวอย่างนะฮะหลวงปู่นาคนะครับหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมนะครับหลวงพ่อเตนะครับ แล้วก็หลวงปู่ทิมนะครับนี่พระครูวิมลนะครับนี่คือมาเยอะเลยสมทีเดียวนะฮะเดี๋ยวนี้คร่าวๆจริงๆแล้วโหเยอะมากทีเดียวนะครับเนาะทุกคนครับอ่าทีนี้วันนี้ก็เลยมาให้ชมแล้วนะไปแล้วนะครับวันนี้ก็มีอะไรสวยๆงามๆก็มาฝากกันนะครับ ไปแล้วครับสวัสดีครับ